สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอม เดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเทียนหอมจากไขถั่วเหลืองธรรมชาติ และก้านน้ำหอมกระจายกลิ่นแบบเข้มข้น ทุกกลิ่นถูกผสมผสานจากผู้เชี่ยวชาญ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อเครื่องหอม เดอะมูดเซนต์ ได้ที่ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสอง เซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่ง โซนแฟชั่นพลัส ร้าน แอทเฟิร์ส ชั้น จี โซน เอ เอ็ม บี เค Center เว็บไซต์ เดอะมูดช็อป ดอท คอม
คุณกำลังรับฟังพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ ณ บัดนี้
น้องดาสวัสดีครับ
สบายดี
สสบายดีโอ้โหเสียงชัดเจนอาจจะรีเลย์นิดนึงถูกปะ
นิด ๆ หน่อย ๆค่ะพี่
อ๋อโอเคนะครับอ่าอยากให้ท่านผู้ฟังเข้าใจนะบางทีผมตอบถามไปแล้วเอ่อคุณดาอาจจะตอบช้านิดนึงเนื่องจากสัญญาณอาจจะรีเลย์นะ
ค่ะ
โอเคอ่าถามนิดนึงเกี่ยวกับเอ่ออากาศที่ฝั่งอ่าหลวงพระบางนะครับอากาศเป็นไงร้อนเหมือนฝั่งไทยไหม
ร้อนมาก ๆ เลยค่ะพี่
โอ้
พา ขนาดพายุเพิ่งเข้ามา
เออ
เข้าเดือนที่แล้วพายุเพิ่งเข้านะคะ ก็ยังร้อนเหมือนเดิม
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ อื้อฮือ
เหรอ
ออกบ้านยากมากเลยตอนนี้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อจริงๆแล้วที่ฝั่งเอ่อฝั่งลาวอะนะต้นไม้อะไรตรงมันยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะในความเป็นจริงอะเออ
ก็ ก็เยอะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นทั้งที่ลาว แล้วก็ อ่า แถวเนี้ยค่ะเขาจะมีการแบบเผาป่าน่ะค่ะ
อืม อ๋อเข้าใจแล้ว
ทำไร่เผาป่าทำไร่ค่ะ
เออก็คงจะไม่ต่างอะไรจากประเทศไทยอะเนาะ
ก็จะมี เหมือน ๆ กันค่ะพี่
เออเมื่อหมดฤดูทำนาก็ต้องถ้าเกิดว่าไปจ้างรถไถมาไถมันก็ใช้ค่าใช้จ่ายสูงเขาก็จะใช้วิธีการแบบเอ่อโบราณก็คือการเผาเผาให้มันเป็นซังอ่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จะทำนาครั้งต่อไปมันจะได้ง่าย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการทำตรงเนี้ยนะขอให้เลิกเถอะเพราะว่ามันเป็นมลพิษน่ะเออมันพูดยากนะ เออเออเออแต่ที่ที่สปปลาวเขาก็ทำแบบนี้ถูกปะเหมือนกัน
ก็ได้ ก็เห็น เห็น เห เนี่ย ทำค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยก็รณรงค์อยู่ค่ะ
อืม
รณรงค์กันบอกว่าจะไม่ให้เผาป่ากันแล้วแล้วก็จะให้เขามาทำ
อืม
แต่ว่ามันก็ยังมีบางครอบครัวอยู่น่ะค่ะที่แบบไม่ยอมฟัง
อืม
แล้วก็ไม่ยอมทำตามรัฐบาลน่ะค่ะ
เออ พูดยากนะอืมอืมอ่ะโอเคถามประมาณนี้ฮะน้องดาครับเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับมันเป็นประสบการณ์ตรงถูกปะ
ได้ค่ะ ตรงมากเลยค่ะพี่
เออ อ่ะ เรื่องราวเป็นยังไงน้องดาเชิญเลยครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่เนตร แล้วก็สวัสดีแฟน แฟนๆรายการทุกคนเลยนะคะ เพราะว่า
ครับ
อ่า ดาอยากจะขอย้อนกลับไปเมื่อ สิบ กว่าปีก่อนนะคะตอนที่ช่วงที่ดาทำงานอยู่ที่บาร์
อืม อืม
ก็หลายๆคนที่เคยฟังดาเล่าก็น่าจะรู้ว่าดาเป็นคนที่เคยเลี้ยงผีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อ่า เรื่องนี้ก็ดาจะ จะไม่เล่าตัว ตัวที่ดาเคยเล่ามาก่อน ดาจะเล่าอีก อีกส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ดายังไม่เคยเล่า
ครับ ได้ครับ
อ่า ตัวเนี้ยคือดาจะขอเรียกน้องว่า ดาจะตั้งชื่อน้องว่าน้องปลายฟ้านะคะ
อืม
อ่า น้องปลายฟ้าเนี่ยค่ะ อ่า ครั้งแรกที่ดาเจอเขาอะ คือดาเจอเขาจาก อ่า น้องชายที่ทำงานด้วยกันที่บาร์
อืม
แบบคล้าย ๆ กับว่าเขาอะติดกับน้องคนนั้นมา แล้วก็จะเป็นแบบตัวดำ ๆ เกาะขามาน่ะค่ะ แล้วดาก็แบบเห็น ดาก็ถามว่า เนาะ
อ๋อ
"เฮ้ย นี่แกไปทำอะไรผู้หญิงหรือเปล่า แล้ว หรือว่าทำใครท้องแล้วเขาไปทำแท้งหรือเปล่า" อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า อ่า ในสิ่งที่ดาเห็นเมื่อก่อนน่ะค่ะ อันนี้คือดา ดาจะบอกก่อนว่าดาเห็นเมื่อก่อนเป็นยังไง
อืม
ถ้า อ่า คนที่แบบ ที่ตายแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตายที่แบบอุบัติเหตุตาย
อืม ตายตายโหงประเทศไทยเรียกอะไรตายโหงเออ
หรือว่าตายแบบ ตายโหงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตายโหงค่ะ ตัวเนี้ยคือดาจะเห็นเป็น เป็นตัวดำ ๆ เป็นก้อนดำ ๆก่อน
เออ เออ
ถ้าเป็นคนแก่ก็จะเห็นเป็นคนแก่ไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มัน มันจะ มันจะ จะมอง มองต่าง ๆ กัน แต่ตัวเนี้ยดาเห็นเป็นก้อนดำ ๆ เกาะขาน้องมา แล้วดาก็ทัก แล้วน้องเขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ เขา เขา ช่วงนี้เขายังไม่มีแฟนไม่ได้อะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย ดาบอกว่า
อืม
แต่ แต่พี่เห็น มี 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 มีคนเกาะ มี มีตัวเกาะน้องมานะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็แบบ "จริงเหรอพี่ทำไง" อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ตกใจ ดาก็บอกว่า "โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวจะถามให้" อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ว่ามาจากไหน อะไรอย่างเงี้ย แล้วดาก็นั่งคุยกับเขาบอกว่า ก็นั่งจุดธูปแล้วก็คุยกับน้องเขานั่นแหละ
อืม
ว่าน้องมายังไง อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเกาะพี่เขามา แต่เห็นพี่เขาอะเป็นคนใจดี ก็เลย ก็เลยเกาะพี่เขามาเล่น
อืมอืมอืม
ว่า ว่าเป็นยังไงเฉย ๆ แล้วทีเนี้ยดาก็บอกว่า เออ ถ้าทำแบบเนี้ยไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยดาก็คุยกับน้องเนาะแบบ
ครับ
แล้วเขาบอกว่า ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
อุ้ยตกใจ อืม
<chuckles> แฟนหนูเปิดประตู
ประตูใช่ไหมโอ้ อืมอืม
ไม่ใช่
อืม
<chuckles> ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ดาก็เลยว่า เออ ถ้าไม่รู้ที่จะไปก็เดี๋ยวจะ อ่า มาอยู่กับ มาอยู่กับพี่ก่อนแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็บอกพี่ว่าจะทำยังไง ดูแลยังไง อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
ครับ
เออ ถ้า ถ้าจะดูแลก็ไม่ยากหรอก ก็แค่แบบ อ่า ให้ไข่เขาวันละฟองก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืม
เออ ไม่มีอะไรมาก อะไรอย่างเงี้ย ก็ ดาก็ทำแบบนั้นแหละมา
ครับ
ทำแบบนั้นแหละมา แล้วก็ทีเนี้ยก็ดูแลน้องอะมาจนแบบ เป็น จนดาเลิกจากการทำบาร์
อืม
แล้วก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านแล้วก็แบบขอน้องเขามาอยู่ที่บ้านด้วยอะไรด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลี้ยงมาจนถึง เอ่อ เมื่อ เมื่อช่วงที่จะไปปล่อย ไปปล่อยที่จะไม่เลี้ยงแล้ว
อืม อืม
ก็ไปปล่อยทุกตัวครบหมดแล้วเหลือน้อง น้องบอกว่า บอกว่า อ่า ขอได้ไหมแบบ
ครับ
ขออยู่โดยการที่ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้ แค่แบบให้รู้ว่าเป็น เป็นแม่เป็นลูกกัน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะให้เรียกดาว่าแม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดาไม่ได้เลี้ยง
อืม
ไม่ได้แบบ ไม่ได้ผูกพันอะไรกับเขามากแต่เขาก็แบบจะมีกระซิบ
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ย บอกตลอดนะคะ แล้วก็เขาอะจะเป็นคนชอบบอกดาเรื่องต่าง ๆ ก็คือสมมุติว่า บางทีอาจจะมีแบบ อ่า จะมีอุบัติเหตุนะ
อืมอืม
จะมีนู่นนี่นั่นนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมากระซิบบอกดา อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เกิดจริง มันก็เป็นจริง บางทีเราก็ไม่เชื่อนะคะ
ครับ
น้องอะอยู่กับดามาจนถึงปัจจุบัน แล้วดาก็มีน้องที่เป็นคนไทยคนหนึ่งที่เคยสัมผัสเห็นน้องคนนี้
อืม อืม อืม
ด้วย แล้วเขาก็แบบ เขา ดาก็ไม่รู้นะว่าเขาไปเข้าฝัน แล้วก็เขาไปคุยกันยังไง
อืม
น้องชายดาจะโทรมาบอกดาตลอดว่า "พี่วันเนี้ยปลายฟ้าอะมาหาผมด้วยนะ
ครับ
" แล้วปลายฟ้าบอกว่า ปลายฟ้าจะมาเกิด อันเนี้ยเมื่อเมื่อ
อ๋อ
เมื่อ เมื่อเกือบ เมื่อเกือบ ห้าหก ปีก่อนน่ะค่ะพี่
เอ อ ๆ
แล้ว แล้วผมอะสัญญากับปลายฟ้าไว้ว่า ถ้าปายมาเกิด พี่จะมีของให้
อืม
แต่ว่าจะมาเกิดอะ คือปลายฟ้าจะบอกก่อนล่วงหน้า อะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะบอกแบบนี้ น้องคนนั้นน่ะเขาจะบอกว่า ปลายฟ้าอะไปเข้าฝันตลอดแล้วก็แบบ
อืม
เอ่อ เขาก็จะสัญญาอะไรกัน อย่างเงี้ยแหละค่ะ
อืม
แต่ทีเนี้ยคือดาบอกว่า "อืม มันจริงเหรอ นู่นนี่นั่น" ดาก็ถามว่า "จริง ๆ พี่ พี่เห็น หนู ผมอะเห็นปลายฟ้านะเป็น อ่า ลักษณะอย่างงี้นะ แต่งตัวแบบนี้ ๆ นะ มันเป็นอย่างงี้ใช่ไหม" อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือดาจะเป็นคนที่แบบเวลาไปทำบุญให้ปลายฟ้าอะ ดาจะไม่ เอ่อ ซื้อ ซื้อ ดาจะไม่แบบทำบุญแบบ อ่า ทั่วไป อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนเราทำบุญให้กับเด็กที่ตายไปแล้วอะค่ะ
อืม อืม
คือแบบว่าเราไปหยาดน้ำให้ เราไปถวายของให้ ไปเอาของให้แบบเป็นชุดเด็ก อะไรอย่างเงี้ย
อา
ถ้า ถ้าวันไหนที่ดา ดาซื้อชุดใหม่ไปให้น้อง น้องก็จะใส่ชุดนั้นน่ะไปหาน้องชายอยู่ที่
อืม
อยู่ที่กรุงเทพ อยู่ที่ไทย
อืม อืม
เพื่อจะไปโชว์ตัวว่า เออ ฉันได้ชุดใหม่นะ แล้วก็น้องก็จะโทรมาบอกว่า เออ พี่ดา พี่ดาซื้อชุดนี้ให้ปลายฟ้าใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย ลายอย่างงู้นลายอย่างงี้นะ แบบตรงเป๊ะทุกอย่าง
อืมๆ
หนูก็แบบ
ๆ
เออ อ้าว สองคนนี้จะแบบ สองคนนี้จะแบบจิตผูกพันกันขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แล้ว <sighs> ตัวเรื่องของน้องนะคะ
อุ๊ย เออ
ขอโทษค่ะ หนูหนูหายใจยากหนึ่งช่วงนี้
เออ เออใจเย็น ๆ ใจเย็นน้อง ใจเย็น
ค่ะ แล้วก็ น้องเขาอะค่ะ จะ จะ ข มาบอกหลาย ๆ เรื่อง คือแม้ แม้กระทั่งเรื่องแบบ เรื่องที่ดินที่หนูจะได้ขาย เรื่อง อ่า การงานที่หนูจะได้ทำ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้องก็จะมาแบบกระซิบบอก บอกว่า อ่า "แม่คะ แม่ไปตรงนี้สิ
อืม
แม่โทรหาคนนี้สิ แม่ติดตามคนนี้สิ
อืม
แม่จะได้งานนู่นงานนี่" อะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายอย่างมากเลยที่แบบมันเป็นเรื่องที่ ไม่คิดว่าจะได้แต่มันก็ได้อะพี่
อืม อ๋อ ๆ ๆ
คือ คือตัวอย่างเช่น เมื่อปี เมื่อปีก่อน เมื่อปีก่อน ปี ดาจะไปทำงานเป็นเซลส์ ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอเป็นเซลส์อะ เขาก็จะให้แบบหาลูกค้า หาคนอะไรมา อย่างเงี้ยค่ะ ขายของแบบของ เอ่อ พวกของใช้ห้องครัว อะไรอย่างเงี้ยทั่วไป
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ตอนเนี้ยคือ หัวหน้าดามีพรอเจกต์หนึ่งมา เขาเรียกว่าเป็นพรอเจกต์ อ่า โรงงานฆ่าสัตว์
อืม
โรงงานฆ่าสัตว์ ทีเนี้ยเขาอะมีแค่แบบสถานที่ แล้วก็ อ่า แขวงที่โรงงานนี้จะไปตั้ง
ครับ
แต่เขาอะไม่รู้ว่าใครเป็นคนออกแบบ เจ้าของคือใคร คนลงทุนคือใคร แล้วก็ยอดเงินน่ะเท่าไร
อืม อืม
แต่เขาบอกว่างบที่จะต้องทำได้อะประมาณ สามล้านดอลลาร์
ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าให้ดาหา โอ้โฮ ดาก็แบบ มืดหมด มืดแบบ มืดแปดด้านเลยค่ะ
หมายถึงให้หาให้หาอะไรนะน้อง
ทำยังไงก็ไม่ได้ ให้หาทุกอย่างที่เขาบอกมา คือแบบ หนึ่ง ให้หาเจ้าของ สอง ให้หาคนลงทุน สาม ให้หาคนออกแบบ
โอ้โฮ
ตัวเนี้ยคือคนคนที่ถือโครงการทุกอย่างอะ
เออ
คือดาต้อง
เออๆ
ต้อง ต้องไปหาโครงการนี้มาให้ได้ เพราะว่ามัน
ครับ
ถ้าเราได้โครงการเนี้ยคือแบบ คอมมิชชั่นเยอะอะ
อืม ๆ
หนูก็ หนูก็ หนูก็ฝันไปละ พอได้โครงการนี้มากูต้องได้คอมมิชชั่นเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็หา หาแล้วหนูจะได้ยินเสียงน้องอะมาบอกว่าแม่ แม่ไปหาพี่ที่ ที่ทำงานแม่
อืม
ชื่อนี้นะคะ แม่ไปหาเขา แล้วบอกเขาบอกว่าให้เขาอะไปเดินหาตามที่ อ่า ตามที่โรงแรมที่เขาปลูกสร้างอยู่ที่เวียงจันทน์นะคะ
ครับ
เขาคนเนี้ยจะเอาของดีมาให้แม่
อืม
แล้วดาก็บอกว่า เออ นี่เธอ ตอนเนี้ยเรามา เรามางานที่เวียงจันทน์เนี่ย พี่ช่วย อ่า พี่อยากให้เธอช่วยพี่หน่อย ก็คือไปหาเบอร์โทรมาให้พี่หน่อยได้ไหม
อืม
จากคนออกแบบก่อสร้างอะไรก็ได้ คนเป็นสถาปนิกก็ได้
อืม
พี่ขอหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบ ได้ครับ ได้ครับ แล้วเขาก็ไปหามาให้หนูเขาหามาให้หนูแค่สามคนนะพี่
อืม ครับ
หนูก็โทรหาทุกคนนัดเจอกันคุยกับลูกค้าทุกคน แต่ดวงหนูอะคนสุดท้าย ก็คือหนูยังไม่ได้เจอหน้าเขา
อืม
หนูนัดเขาไว้ก่อน หนูนัดเขาบอกว่า พี่คือตอนเนี้ย พี่มีโครงการนี้โครงการนี้ใช่ไหม เดี๋ยวหนูอะจะ อ่า ลงไปเวียงจันทน์แล้วไปคุยกับพี่ได้ไหมพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเออดาวพรุ่งนี้พี่ไม่ว่าง
อืม
เดี๋ยวพี่ต้องบินไป อ่า ไปเมืองเนี้ย เพราะพี่จะไปดูงานที่เมืองนี้
ครับ
เป็นเมืองเดียวกับโครงการ อ่า โรงงานฆ่าสัตว์
เออ
เป็นเมืองเดียวกัน และดาก็เลยบอกว่า เออพี่ถ้า ถ้าพี่ไปเมืองนั้นน่ะ พี่รบ หนูรบกวนพี่ อ่า สอบถามให้ได้ไหม ในกลุ่มเพื่อนพี่ๆค่ะว่า
อืม
ใครเป็นคนออกแบบ แล้วก็เจ้าของโครงการ โครงการเนี้ย
อืม
โครง
ฮัลโหล
การฆ่าสัตว์เนี่ย
เออๆ
เขาบอกว่าทำเหรอ ดาวใช่ค่ะพี่มันโครงการมันใหญ่ คือถ้า ถ้าหนูได้ก็ ก็โอเคอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
แต่พี่รู้ไหม ในสิ่งที่เขาตอบหนูมาก็บอกว่า
ครับ
ดารู้ไหมคนที่ออกแบบอะคือใคร แต่ว่าก็ไม่รู้นี่สิหนูก็เลยอยากให้พี่ช่วยอะ พี่เอง
อ๋อ
เขาพูดอย่างเงี้ย คือแบบ เขาบอกพี่เองพี่เป็นคนออกแบบ เขาก็เลยส่งแบบทุกอย่างที่เขาออกแบบมาให้ดาดูแบบ ดาจนแบบ คือ คือดาจะกรี๊ดอะ คือดาจะกรี๊ดแบบ
อืม
เออ อัพ น้องมันปลายฟ้ามันบอกจริง ปลายฟ้ามันพูดเป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อา
แล้วทีเนี้ยดาก็เริ่มดำเนินโครงการ แต่ว่ามัน มันจะมาเปลี่ยน มันจะมีการผิด ผิดพลาดนิดหน่อยก็คือ ตอนเนี้ยโครงการมันจะเลื่อนเป็นปีหน้า
อืม
คือเราดาแต่ดาก็ยังทำอยู่เพราะว่ามันเป็นโครงการระยะยาวอยู่แล้วอันเนี้ย
ครับ
อันนี้คือเรื่อง เรื่องที่ดาทำให้ดาเชื่อครั้งแรก
อืม
ครั้งที่สอง ก็คือน้องอะมา ส มากระซิบบอกดาบอกว่า "แม่ หนูอยากเกิด"
อืม ครับ
แล้วตอนเนี้ย ถ้าหนู ถ้าแม่ ถ้าแม่ แม่ช่วยหนูได้อะ ตอนนี้หนูรู้ว่าแม่ยังไม่ ไม่สามารถท้องได้
อืม
แต่เขาบอกว่า "แม่ ถ้า ถ้าแม่อยากช่วยหนูเกิด อยากได้หนูมาเป็นลูกจริง ๆ"
อืม
แม่ไปคุยกับ พี่คนเนี้ยนะคะอยู่ที่ทำงานของแม่
อืม
ตอนเนี้ยเขาท้อง
อืม
ได้ หนึ่ง เดือน หนู ถ้าแม่คุยกับเขาได้ ไม่ให้เขา ไม่ให้เขาทำแท้ง
อ้อ
หนูจะไป เกิด กับเขา
อุ๊ย เออ ๆ
หนูรู้ปุ๊บ หนูก็คุยกับน้องเขา หนูคุย คุย คุยทุกอย่าง หนูว่า "นี่เธอ ถ้าเธอคลอดนะ ถ้าเธอเก็บลูกคนนี้ไว้นะ พี่จะ พี่จะรับทุกอย่างเลยพี่จะ
อืมจะช่วย
ไม่ให้เธอเดือดร้อนอะไรเลย
อืม
พี่จะช่วยทุกอย่าง แม้กระทั่งค่าคลอดอะไรทุกอย่าง พี่จะเลี้ยงเธอไปตั้งแต่เนี้ยจนลูกโตเลยแหละ" อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พี่ดาก็บอกอย่างงี้แบบขอให้เขามาเป็นลูกเราอีกคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดาอยากได้ลูกผู้หญิง
ครับ
ข น้องก็บอก "ดา หนูจะคุยกับแฟนหนูก่อนนะคะ" เพราะว่าตอนนั้นน้องเขากับแฟนยังไม่ได้แต่งงานกัน
อืม
ก็เขาบอกว่า "เดี๋ยวหนูคุยกับแฟนก่อนว่าเป็นยังไง ใจหนูก็ไม่อยากเอาออก ไม่อยากอะไรหรอกค่ะ หนูก็อยากจะเก็บไว้" อะไรอย่างเงี้ย ดาก็แบบ เฮ้ย ดีใจ คือแบบกูจะได้ลูกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยพี่ รู้สึก หนูอะจะได้ลูกแล้ว หนูก็ถัก หนูก็ทำเตรียมคงเตรียมของอะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยนะ แบบ เออ ยังไงกูจะได้อะ หนูจะได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีใจมาก
อืม
คุยกับพ่อกับแม่ทุกอย่าง แม่หนู หนูทำแบบนี้ ๆ นะ หนูจะ อ่า ด เอาลูกคนนี้มาเลี้ยงนะ นู่นนี่นั่น ก็บอกพ่อบอกแม่บอกแฟนทุกคนบอกหมด ดีใจมาก
อืม
ผ่านไปแค่เดือนเดียวพี่ น้องเขาไปเอาออก
โอ๊ย อืม
แล้วไปเอาออกเสร็จแล้วค่อยมาบอกหนูบอกว่า "พี่" "พาหนูไปทำบุญหน่อย" หนูอะ ไม่ ถ้าแกอยากทำแกไปทำเองเลย คือตอนเนี้ย
อืม
ตอนเนี้ยดาใจสลายมาก คือแบบ
อืม ๆ
คือ ทำไมพวกเธอจะเอาออก ทำไมพวกเธอไม่ถามฉันก่อน แล้วก็ อ่า ตอนที่พวกเธอบอกว่า พวกเธออยากปรึกษา ทำไม อย่างเงี้ย คือแบบ เราอะใจสลาย เพราะว่าเราไม่อยากให้
ครับ เรามีความหวังอืม
ให้ใครไปทำร้ายเด็ก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือแบบถึงเขาจะไม่ให้เราอะ ก็คือเด็กมันก็เกิดมาแล้วอะพี่
เออ ๆ ๆ
แล้วไป ไปทำแท้งทำไม คือมัน มัน มันฆ่า หนึ่ง ชีวิตเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โฮ หนูแบบ หนู หนูทั้งงอน หนูทั้งโกรธ หนูทั้ง เสียใจมาก คือแบบ เออ แต่ว่าก็ อืม ก็ ก็ชีวิตของเขา เขาเลือกของเขาเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดาก็คิดอย่างงี้ไป แล้ว ปายก็บอกว่า "แม่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวหนูก็ เดี๋ยวหนูก็มา" อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า "เดี๋ยวหนูก็มา เดี๋ยวหนูก็มา" เขาก็พูดแบบเนี้ยตลอดหนูแบบ
อืม
ตลอดแบบว่า "ถ้างั้นหนูไม่ได้มา หนู หนูให้ของขวัญแม่ก่อนนะ" อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ให้ของขวัญ ก็คือแบบ เออ ให้เป็นแบบว่าการทำงานดีขึ้น
อืม
มีค้า ค้าขายอะไรดีขึ้น ไร เขาก็บอกวิธีทำไปหมด เราก็ทำกับ
ครับ
ตามเขา อะไรอย่างเงี้ย แต่ มาเมื่อ ปีที่แล้ว
อืม
วันเกิดดา
ครับ
เอ่อ ลูกอะ ปลายฟ้ามากระซิบบอกหนูบอกว่า แล้วเขาหายไปเลยนะคะ มากระซิบบอกหนูบอกว่า "แม่ ปีเนี้ย หนูมีของขวัญให้แม่แล้วนะ" เขาบอกหนูอย่างงี้ หนูว่า "ของขวัญอะไรเหรอลูก" "เดี๋ยวเดือนมีนาแม่ก็รู้เอง
อืม
ของขวัญจากหนู"
อืม
แล้วทีเนี้ยหนูก็มาคิดบอกว่า เดือนมีนา หนูก็นับเลยนะ อุ๊ย มันเป็น กำหนดคลอด กำหนดคลอดของ ของน้องที่ ของน้องที่คนที่แบบเอาลูกออกอะค่ะพี่ แล้วเขาก็มาแต่งงาน แล้วเขาก็ท้องอีก และกำหนดคลอดของเขาคือเดือนมีนาที่แล้วนี่
อ๋อ เออ เออ
แล้วเขา ดาก็นับ เอ๊ะ น้องจะมาเกิดอีกหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอต้นเดือนมีนาวันที่ หนึ่ง วันที่ หนึ่ง นะคะ
อืม
น้องคลอด
อืม
น้องคลอด แล้วดาก็คุยกับแฟนว่า "ตัวน้องคลอดแล้วเป็นผู้หญิงด้วย" อะไรเงี้ย เราก็คุย ๆ ๆ กันซื้อเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างไว้ให้หมด ปุ๊บ ดามีความรู้สึกว่า ปลายฟ้าหายไปไหน
อืม
ทำไม ทำไมมันเงียบจัง ไม่มี ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรเลย แล้วไม่มีความดีใจอะไรเลย แล้วตัวเรื่องนี้นะคะ ไม่ ไม่ใช่แค่ดา ดารู้คนเดียวนะคะ ดาบอกแม่ด้วย ดาบอกแม่ บอกพ่อ บอกว่า "แม่ พ่อ" มีคนบอกหนูว่า หนูจะมีข่าวดี
อืม
หนูจะมีข่าวดี หนูจะได้ของขวัญใหญ่ ใน ในสิ่งที่หนูรอคอยมานานมากในเดือนมีนา
อืม ครับ
แล้ววันที่ สี่ มีนา ของขวัญนั้นก็มาจริงพี่
อืม
หนูท้องได้ สอง เดือนค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ ตอนนี้ตอนนี้เลย
หนู หนูถึงรู้ไงคะ ตอนนี้ ตอนนี้ค่ะ เพราะว่าน้องก็หายไปแล้ว
อืม
แล้วก็ เอ่อ อีกเรื่องหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากที่สุด ก็
เออ
น้องคนที่อยู่เวียง อยู่ที่กรุงเทพอะค่ะ โทรมาหาหนูบอกว่า "พี่ ปลายฟ้ามาลาผมแล้ว ปลายฟ้าบอกว่า ปลายฟ้าจะมาเกิดแล้วจริงเปล่า ปลายฟ้ามาแล้วใช่ไหม?"
อื ม
หนูก็บอกว่า "ใช่ น
โอ๊ย เฮ้ย ทำไมขนลุกตอน ตอนบอกอะ
น้องมาแล้ว
ว่าเราท้องอะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ดู ดารู้ว่าน้องมาแล้วค่ะ
เออ ปัจจุบันน้องดา
ใช่คือ คือวันนั้นน่ะ วันที่ดารู้อะพี่
อืม
ค่ะปัจจุบันเลยค่ะ
อืมอืมอืมปัจจุบันน้องดาคือท้องได้สองเดือนแล้ว
คือเรื่องเนี้ย เรื่องนี้เป็น สอง เดือนกว่าแล้วค่ะ
เออเออเออโอ้โห
มัน มันเป็นเรื่องที่ดาทั้งเซอร์ไพรส์ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบ ดารอมานานมากอะพี่เนาะ
อืม
ดารอน้องคนเนี้ยมานานมาก
โอ้โหเอายังไงพี่เนตรก็ขออวยพรให้นะเอ่อ
ค่ะ
เกิดมาสมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะเออ
ใช่ค่ะ
เรื่องราวเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเขาเนี่ยก็ไม่ยอมไปจากเราแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยดีกับเขาจนวันหนึ่งเนี่ยเราได้ไปบอกกล่าวกับเพื่อนอีกคนหนึ่งว่าจะมีให้ประคับประคองไว้นะกับเด็กคนนี้อยากให้มาเกิดสุดท้ายเด็กคนนี้ก็พลาดไปแต่วันหนึ่งเขาก็ได้กลับมาหาเราอีกครั้งกับการที่มาเกิดเป็นลูกเรา
ใช่ค่ะ
อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าว่าใช่ไหม แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วว่าใช่ เออ อันนี้ขนลุกนะ เออ ฟังทีแรกเนี่ยเหมือนจะแบบ เฮ้ย อ่า ทางฝั่งสปปลาวหรืออะไรเงี้ย การที่จะเลี้ยงผีเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ ในความคิดของอ่าฝั่งนั้นนะครับ เขาก็ยังนับถือผีอยู่ เพราะฉะนั้นการเห็นการอะไรแบบเนี้ยเราก็ยังเห็นปกติ แต่นี่พอเห็นแล้ววันหนึ่งเด็กคนหนึ่งได้มาเกิดเป็นลูกเราเนี่ย โอ้อันนี้ขนลุกนะเออครับ
ทีแรกก็ ทีแรกดาคิดว่ามัน มันอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่มาเกิดกับดา
อืม
แบบว่าดาไม่เคย ไม่เคยคาดหวังว่าดาจะท้องเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าพี่ พี่เนตร ลูกคนโตของดาอายุ สิบแปด
อ๋อโอ้โห
แล้วดาเพิ่งจะมามีคนที่ สอง
อ๋ออ๋ออ๋ออย่าลืมชื่อนี้นะ ปลายฟ้านะปลายฟ้านะ
ดาไม่ลืมค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าดาบอกแล้วว่าถ้าเป็นผู้หญิงยังไงก็ชื่อปลายฟ้าค่ะ
อ๋อ โอ้โหเอาแสดงความยินดีด้วยน้องดานะครับนี่ก็เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าพี่กับดานี่ก็คุยกันแต่เพียงแต่ก็ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวหรอกเพราะว่าอ่าเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องนะครับแต่วันนี้เพิ่งมารู้ว่าเออน้องได้นะท้องได้สองเดือนก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะเออนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูแลปลายฟ้าให้ดีเหมือนที่เขาอ่าถ้าเป็นภาษาไทยที่พูดกันง่ายๆคือเขาให้คุณเราอะให้เรามีหน้าที่การงานที่ดีให้เราได้ไปเจอคนดีๆสุดท้ายวันหนึ่งเขาก็ได้กลับมาเกิดเป็นลูกเรานะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ดาขอเสริมอีกนิดหน่อยนะคะตัวนี้ไม่ใช่แค่
อืมอืมอืม
ไม่ใช่แค่น้องฟ้าเขาบอกว่าเขาจะมาเกิด
อืม
พอดีมี อ่า พระอาจารย์น่ะค่ะที่
อืม
ที่แม่เขานับถืออยู่เขาก็เคย
อืม
เขาก็ดูให้ดาบอกว่า ถ้าดาได้ลูก ผู้หญิงภายในปีมังกร เขาบอกว่าภายในปีมังกรนะคะ
อืม
เขาบอกว่าถ้าได้ลูกผู้หญิงอะ ดาจะรวย
อืม
มาก เพราะว่าลูกเขาอะจะเป็นคนที่มาช่วยเรา แล้วก็มาช่วยเรื่องการเงินมาช่วยเรื่องทุกอย่างให้เรา
อืม
เสริมดวงให้เราขึ้นหมด แล้วบอกว่า ดา ในใจดาถึงว่า ดาอยากจะได้ลูก ดาอยากได้ลูกหมายความว่า
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกดาก็ได้พี่
อืมเข้าใจ
เป็นลูกของคนอื่นที่ดาขอมาเลี้ยง แล้วเป็นลูกของดาที่ดาเลี้ยงเอง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย คือความคิดของดาเป็นอย่างงั้นน่ะค่ะ
อ่า
เพราะว่าดาจะไม่คิดว่าดาจะท้องเลยค่ะ
อ๋อ อยากได้เด็กผู้หญิงพูดง่ายๆเพราะเรามีลูกชายถูกป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ ตามความเชื่อของอ่าศาสตร์ทางด้านจีนเนาะปีนี้เป็นปีมังกรบางอ่าบางคู่อ่าคนที่เขารู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะมีลูกในปีนี้อยากให้ลูกเป็นเกิดในปีมังกรอ่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อสำหรับคนอันนี้ก็ถือว่าสมใจแล้วน้องดานะ
ค่ะ
โอเค นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
เป็นเรื่องเรื่องผีที่พี่ฟังแล้วพี่รู้สึกอมยิ้มนะกับเกิดกับกับเรื่องนี้นะครับ ยังไงก็รอนะน้องปลายฟ้าคลอดออกมาอะไรยังไงก็ส่งข่าวด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเคโอเค อ่ะประมาณนี้นะน้องนะ ขอบคุณมากๆกับเรื่องเล่าที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ สบายดี
สบายดีค่ะพี่
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ